สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสถานการณ์ในกัมพูชาที่กำลังเป็นที่น่าจับตามองเลยนะคะ โดยเฉพาะผู้นำอย่างฮุนเซนที่ดูเหมือนกำลังเจอกับความท้าทายหลายอย่างเลย แล้วก็มีสัญญาณแปลกๆ เรื่องความสัมพันธ์กับรัสเซียด้วยค่ะ เรามีข้อมูลวิเคราะห์จากหลายแหล่งเลยนะคะ ที่จะช่วยให้เห็นภาพความขัดแย้งข้างใน แล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ที่กระทบกับกัมพูชาโดยตรง เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ พยายามจะทำความเข้าใจแหละค่ะว่า อะไรมันอยู่เบื้องหลังท่าทีต่างๆของกัมพูชาในช่วงนี้นะคะ เริ่มจากปัญหาภายในกันก่อนไหมคะ มีประเด็นเรื่องคอร์รัปชันที่ดูจะฝังรากลึกมากๆเลย อย่างรายงาน Hostile Takeover ของ Global Witness นะคะ เขาเคยเปิดเผยว่าตระกูลฮุนนี อาจจะมีทรัพย์สินสูงถึง 500 ถึง 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ
ครับ ตัวเลขนั้นน่าสนใจมาก
ซึ่งมันก็ดูแบบว่าเยอะมากถ้าเทียบกับเงินเดือนตำแหน่งนายกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขทรัพย์สินอย่างเดียว แต่มันสะท้อนถึงโครงสร้างอำนาจที่แบบว่าผูกกับผลประโยชน์ธุรกิจแบบแยกกันไม่ออกเลยนะครับ
อือหือ แล้วก็ยังมีเรื่องการใช้ความรุนแรงด้วย อย่างเหตุการณ์สลายการชุมนุมปี 1997 ที่รุนแรงมาก มีการปาระเบิดใส่ฝูงชน ซึ่งตอนนั้นมีรายงานว่า FBI ของสหรัฐเนี่ยเขาชี้ไปเลยว่าหน่วยอารักขาส่วนตัวของฮุนเซนน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
ครับ เหตุการณ์นั้นก็เป็นประเด็นใหญ่มากก่อน
ส่วนเรื่องเศรษฐกิจก็น่าห่วงเหมือนกันนะคะ คือแม้รัฐบาลจะดูมองบวกมาก คาดว่า GDP ปี 67 จะโตตั้ง 6.3%แต่ทาง World Bank กับ IMF กลับมองต่างออกไป ประเมินไว้แค่ประมาณ 4.0%เอง
ครับ ตัวเลขต่างกันพอสมควรเลย
ความต่างนี้มันก็บอกอะไรบางอย่างเหมือนกันนะคะ อาจจะเรื่องความเปราะบางทางเศรษฐกิจ
ใช่ครับ หรืออาจจะเป็นความพยายามของรัฐบาลที่อยากจะสร้างภาพลักษณ์ให้ดูดีกว่าความเป็นจริงก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ แล้วท่ามกลางปัญหาภายในพวกนี้ อีกเรื่องที่ซับซ้อนขึ้นมาก็คือเรื่องความสัมพันธ์กับมหาอำนาจ โดยเฉพาะกับรัสเซียที่ดูเหมือนจะไม่เหมือนเดิมแล้ว ความสัมพันธ์นี้มันเปลี่ยนไปขนาดไหนคะ
ครับอันนี้น่าสนใจมาก คือความสัมพันธ์กัมพูชารัสเซียเนี่ยจริง ๆ มีประวัติยาวนานมากนะครับ ตั้งแต่ยุคโซเวียตเลย มีการสนับสนุนกันมาตลอด จนปี 2021 ปูตินก็เพิ่งจะมอบเครื่องอิสริยาภรณ์แห่งความเป็นมิตรให้ฮุนเซน ดูเหมือนจะแน่นแฟ้นกันมาก
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยมีสัญญาณหลายอย่างที่ชี้ว่ารัสเซียอาจจะบอกว่าลดความสำคัญ หรือลดการสนับสนุนกัมพูชาลงไปเยอะเลย หรือบางแหล่งข่าวเขาใช้คำว่าอาจจะกำลังเทกัมพูชาเลยด้วยซ้ำ
โหคำว่าเทนี่ฟังดูแรงนะคะ มีเหตุผลอะไรมาสนับสนุนมุมมองนี้บ้างคะ
มีหลายปัจจัยเลยครับ อย่างแรกเลยคือยอดขายอาวุธของรัสเซียในอาเซียนเนี่ยมันลดลงเยอะมาก ข้อมูลจาก SIPRI นะครับ สถาบันวิจัยสันติภาพสต็อกโฮล์มเขาชี้ว่าจากที่เคยขายได้ระดับ 1.2 พันล้านดอลลาร์ปี 2014 พอมาปี 2021 เนี่ย เหลือแค่ประมาณ 89 ล้านดอลลาร์เองครับ
โอ้โห ต่างกันเยอะมาก
ครับ แล้วก็ 2 คือสงครามยูเครน อันนี้กระทบหนักทำให้รัสเซียต้องเอาทรัพยากรไปทุ่มให้ตัวเองก่อน 3 ก็คือผลจากมาตรการคว่ำบาตรทำให้ขาดแคลนชิ้นส่วนสำคัญในการผลิตอาวุธ
อืม ค่ะ
และสุดท้ายเลยคือเรื่องประสิทธิภาพอาวุธรัสเซียในสนามรบยูเครน ที่ถูกตั้งคำถามเยอะ มันก็กระทบความน่าเชื่อถือไปด้วย
เข้าใจเลยค่ะ ถ้าสถานการณ์มันเป็นแบบนั้นจริง ๆ แล้วทำไมถึงเพิ่งมีการเซ็น MOU ความร่วมมือทางทหารกันไปไม่นานนี้ล่ะคะ มันดูขัดๆกันอยู่นะคะ
ครับ MOU ล่าสุดเนี่ยแม้จะดูเหมือนเป็นเรื่องใหญ่ แต่ในวงการทูตบางทีการเซ็นเอกสารแบบนี้ มันก็เป็นแค่สัญลักษณ์นะครับ อาจจะเพื่อรักษาหน้าตา หรือส่งสัญญาณการเมืองบางอย่าง โดยที่ไม่ได้มีข้อผูกมัดอะไรจริงจังตามมาก็ได้ คือรัสเซียอาจจะไม่ได้เสียอะไร แต่กัมพูชาได้ภาพลักษณ์ไปใช้
อ๋อ เป็นเชิงสัญลักษณ์
ครับ แต่จุดที่มันน่าสนใจกว่านั้น คือมีข้อมูลที่แบบว่าน่าประหลาดใจเหมือนกัน ว่ากัมพูชาเองเนี่ยก็แอบส่งทหารไปช่วยฝึกด้านการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ให้กับทหารยูเครน
ฮะ จริงเหรอคะ
ครับ ซึ่งยูเครนเป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงของรัสเซียเลย
โห นี่เหมือนเดินเกมสองหน้าเลยหรือเปล่าคะ การไปช่วยยูเครนที่เป็นศัตรูรัสเซียเนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้คะ
คือมันชี้เห็นความซับซ้อนนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นการเดิมพันของกัมพูชาในเวทีโลกเหมือนกัน เป็นสัญญาณว่าความภักดีอาจจะไม่ใช่เรื่องตายตัว แล้วกัมพูชาก็คงกำลังมองหาทางเลือก หรือสร้างสมดุลอำนาจในแบบของตัวเองอยู่เงียบๆ ท่ามกลางความไม่แน่นอนต่างๆ เพราะรัสเซียอาจจะพึ่งได้น้อยลง สหรัฐก็คว่ำบาตรเรื่องอาวุธกับเจ้าหน้าที่ทหารบางส่วนอยู่แล้ว ส่วนอาเซียนก็ยึดหลักไม่แทรกแซงกิจการภายใน มันก็เลยทำให้กัมพูชาดูจะโดดเดี่ยวมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
นั่นสิคะ พอโดดเดี่ยวแบบนี้ แล้วกัมพูชาจะหาทางออกยังไงต่อไปล่ะคะ
การโดดเดี่ยวตรงนี้แหละครับ ที่อาจจะบีบให้กัมพูชาต้องหันไปพึ่งจีนมากขึ้นแบบไม่มีทางเลือกอื่นเท่าไหร่
อ๋อ ไปทางจีน
ครับ ซึ่งความสัมพันธ์กับจีนมันก็ไม่ใช่แบบเท่าเทียมกันนะ มันคล้ายๆกับสถานะลูกหนี้กับเจ้าหนี้มากกว่าทำให้กัมพูชาค่อยๆ เสียอำนาจต่อรองไปเรื่อยๆ ซึ่งตรงนี้แหละครับ อาจจะเป็นคำอธิบายส่วนหนึ่งของท่าทีแข็งกร้าวที่ฮุนเซนแสดงออกต่อประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทย เมื่อไม่นานมานี้
หมายความว่าอาจจะสร้างเรื่องภายนอกเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาข้างใน
ครับ เป็นไปได้ว่าเป็นการสร้างประเด็นภายนอกขึ้นมา เพื่อกลบเกลื่อนปัญหาภายใน แล้วก็ความเปราะบางของตัวเอง
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่าท่าทีที่ดูแข็งกร้าวของผู้นำกัมพูชาที่เราเห็นเนี่ยอาจจะไม่ใช่สัญญาณความเข้มแข็งจริงๆ แต่อาจจะเป็นการดิ้นรนต่อสู้ท่ามกลางปัญหาภายใน ทั้งคอร์รัปชันเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดี แล้วก็แรงกดดันจากนอกประเทศ โดยเฉพาะเมื่อพันธมิตรเก่าอย่างรัสเซียก็ดูจะพึ่งพาไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว
ถูกต้องเลยครับ แล้วมันก็มีคำถามสำคัญทิ้งท้ายไว้ให้เราคิดกันต่อด้วยนะครับว่า การที่กัมพูชาจำเป็นต้องหันไปพึ่งพาจีน ซึ่งเป็นมหาอำนาจแค่รายเดียวมากขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้เนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อดุลยภาพอำนาจ แล้วก็ความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียนโดยรวมในระยะยาวต่อไปยังไงบ้าง อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดเลยครับ